ดีนะคะ
อืม ไปช่างมันเถอะ
เราคืออะไร
อะไร แล้วกับฝาปิด นี่
วันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านย่าเนาะ เรามาดูกันว่าย่าเราทำอะไรให้เรากินจ้า ไปจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยลุงลังจะตายเนี่ยเหี่ยวก็ปุ๊
ทำอะไรกินคะ
แกงมะฟอกค่ะ
ใส่ใส่พริกกี่เม็ดคะ
อ๋อ ใส่เจ็ดหกเจ็ดเม็ดค่ะ
อ้าวทำไมไม่ใส่เยอะๆล่ะคะ
ใส่เยอะมันจะเผ็ด เดี๋ยวมันจะร้อนท้อง ตายแน่
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อันนี้เป็นแกงฟักทองนะคะ เป็นแกงฟักทองแบบบ้านเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่เมจิชอบกินมากนะคะ มาทีไรก็จะให้คุณย่าแกงกินตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ตำน้ำพริกค่ะ ตำน้ำพริกแกงอัน อ่าบะฟักแดงนี่นะ ใส่อันข่าจะไคร้หอมแก่นหอมป้อม นะ แล้วก็ปลาร้ากะปิด้วย เนื้อหมูอีก นิดเดียวครึ่งกิโล ครึ่งกิโลค่ะ
เรามาดูนะคะ
อืม
นี่ก็จะมีครกอยู่ด้านล่างนะคะ
นี่ นี่
ใช่ตำทำไมต้องตำนานนะคะ
อ่า มันไม่เหลียกอีหนู ต้องตำเหลียกๆหน่อย ถ้าตำไม่เหลียกมันจะติดคอ
แกงฟักทองของคุณย่านี้นะคะ ก็คืออร่อยมากนะคะ ใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะคะ ใส่พริกเยอะมากนะคะ หกเจ็ดเม็ด
กำลังทำอยู่ค่ะ
ใช่ เราจะไปชิมดูนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อไหร่จะได้กินคะ
ค่ะ
เมื่อ เมื่อไหร่จะได้กินคะ
อีกประเดี๋ยวเดียวเด้อ
อีกประเดี๋ยวเดียว
เอาช้อนมาด้วย หยิบเอาช้อนมา
เดี๋ยวไปเอาช้อนกันนะคะ เดี๋ยวไปเอาช้อนให้คุณยายก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม เนี่ยช้อนตักเนี่ย ตักปลาร้าใส่
ใส่เยอะไหมคะ
ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคค่ะ
นี่ แล้วก็กะปิด้วย
กะปิใส่เยอะไหมคะ
ใส่พอๆกันนี่แหละเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ไม่ได้ เราต้องพูดเป็นคำว่าใส่กี่ช้อน
ใส่อ่าครึ่งกิโล ไม่ใช่ ครึ่ง ครึ่งช้อน
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลเนี่ย
ใส่เยอะมันก็เหม็นล่ะ ค่ะ
ใส่ครึ่งกิโลก็น่าจะเค็มตายพอดีนะคะ
อืม ไปช่างมันเถอะ
อย่า
นี่เสร็จปุ๊บปั๊บนะแล้วก็ใส่หม้อแกง
อืม เสียง
<coughs>
เสียงเป็นอะไรคะ
แล้วใส่หม้อแกงแล้วก็ต้มหมูด้วย
อ๋อ
อืมต้มหมูอีกนิดหน่อย
จ้า
อืม
เดี๋ยวเราก็ดูเลย นี่น้ำเดือดมาก
นี่ น้ำเดือดมากนี่
เอาไม่ร้อนเหรอคะเนี่ย
ร้อนก็อดเอา
ใส่อะไรอีกคะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
ตั้งดีๆก่อนน้ำก็แห้ง เดี๋ยวใส่อีกนิดหน่อยนะ
ได้ค่ะ ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำไปได้เลย
เติมน้ำได้ค่ะอ้าว
นี่นะคะ นี่เรามาดูกัน ใส่ไปเลยค่ะ
นี่นะคะ
จ้าใส่เลยจ้า
ไปไหนก็ใช้ไม่เท้าแหละ นี่ค่ะนี่น้ำพริกนะ
ใช่ อ่าฮะ
ใส่ได้เลยค่ะ
จ้า
นี่ อืมก็ปิดฝาด้วย
อืม
อืม อีกถ้าสักประเดี๋ยวถ้ามันเดือดแล้วก็เอาฟักเข้าใส่
อันนี้ฟักทองเหรอคะเนี่ยเขียวๆเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันหัวละพา หัวละพาใส่เดือดแล้ว
เอาสุกหรือยังคะเนี่ย
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วพอดี
สุกหรือยังคะ
ไม่สุกเตี้ยกำเดียวก่อน อ่าเอาฟักเข้าใส่
พูดภาษาไทยค่ะ ฟักอะไรนี่คือฟักอะไรคะ
ฟักแดง
ฟักแดงตรงไหนคะอันนี้มันสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้สีเหลืองเออฟักทอง
อ๋อ
นี่ใส่นี่ นี่
อืม
เออง่อมขนาดห้อยน้ำตาลย้อยปุ่นเนาะ อืมเตี้ยนี่สนิทปึ๊บ อ่าแล้วก็คูณ คูณแล้วก็
เอาแล้วเราคืออะไร
อะไร แล้วก็ฝาปิด นี่
เป็นไงคะ
ฝาปิด นี่
เดี๋ยวเรามาเจอตอนแกงสุกนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคีคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะบายบายค่ะ
ใส่หมดเลยค่ะ อันนี้แกงฟักทองหรือว่าแกงโหระพาคะ
แกงฟักทองใส่หัวละพาด้วยค่ะ ก็หอม
มันก็หอม
อืม
หอมอันนี้เอายาหอมใส่ได้ไหม
ไม่ได้ยาหอมมันเป็นยาปวดท้องถ้าซอยมันตาย
เลื่อยมากเลยนะคะตอนนี้
ไม่พูดไปเรื่อย ลงเข้าโรงพยาบาลแล้ว ถ้าทำอย่างนั้น
โอ้โห ตอนนี้นะคะอยู่บ้านคุณย่านะคะบ้านคุณย่าอยู่อำเภออะไรคะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> อำเภอลี้จังหวัดลำพูนค่ะ
อ้าวไม่ใช่จังหวัดลี้เหรอคะ
ไม่ใช่ลี้ค่ะ จังหวัดลำพูนอยู่บ้านกลาง
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมจังหวัดลำพูนมันไกลมากอะคะ
ไม่ไกลหรอก
ไกลมาก
อืม
นั่งรถไปชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม เมื่อไหร่จะสุกคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกประดิษเดียว เดี๋ยวจะสุกแล้ว
วันนี้เดียวคืออะไร
สุกแล้วมันเดือดแล้ว
อ๋อนี่เดือดแล้วเปิดให้ดูหน่อยค่ะ
อ้าวนี่เดือด
ไม่ร้อนเหรอคะเนี่ย
ไม่ร้อนนี่นี่
นี่นะคะเดือดแล้วโอ้โหหน้าร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ปิดค่ะ
ปิดเลย
เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่นะคะ ว่าคุณแม่ทำอะไร ไปดูแม่กันนะคะ ว่าคุณแม่เราทำอะไรนะคะ ตอนนี้อู้งานไม่ช่วยกันทำกับข้าวเลยค่ะ คนนี้ไปไหนเนี่ยอะไรคะ
แกงอันจะแกงผักขี้เหล็กค่ะ
แล้วอันนี้อยู่อยู่บนปลายฟ้า
เห็นแม่เราพูดมากมากเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ช่วยเราทำกับข้าวเลย ทำอะไรคะ
ขี้เหล็กค่ะ
ขี้เหล็กภาษาไทยก็คือขี้เหล็กเหรอ
แกงขี้เหล็กค่ะผักขี้เหล็กค่ะขมนิดๆค่ะทานแล้วก็
อุจจาระเหล็ก
แกงแกง อุจจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์หมู
อืม ภาพยนตร์หมูแปลว่าอะไรคะ
หนังหมู
อ๋อ
เอาใส่สีแจหอมด้วย
ศีรษะหอมคืออะไรคะ
หัวหอม
มุกอะไรคะเนี่ย
รุ่น Mayji ไปพูดนาทีอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกัน เราไม่เคยกินค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ต้มถั่วเลยนะคะทุกคน เป็นไง อันนี้สุกหรือยังคะ
ยังค่ะเดี๋ยวไปเอา
ยังไม่สุกเลยว้ายตอนนี้ช้อนลอยฟ้านะคะทุกคน ไปค่ะ
ปาก
ปากลอยฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปเมาส์กับคนข้างบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปดูคุณย่านะคะย่า
เดี๋ยวก่อน
ไม่ร้อนเหรอคะเนี่ย
ร้อนอดเอา
อดเอานะคะ
อ่าเอาหัวละพาใส่ด้วย
โอเคค่ะ
นี่
โอเค
หัวละพา
โอเคค่ะ โอ้โห น่ากินมาก
หอม
ขายได้ไหมคะเนี่ย
ขายก็ได้ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
อืม มีคนซื้อไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ใครอยากกินก็มาซื้อค่ะเดี๋ยวจะขายให้
อ๋อ
อ่าตั้ง
โอ้ย จะไปนะคะ
เอาเลย
โอเคค่ะ
อ้าว
อันนี้คืออะไรเนี่ย สุกหรือยัง
ไหนอันนี้สุกเรียบร้อยแล้วอันนี้
อ๋อ
อ่ากินได้เลย
โอ้ยแต่ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ